สวัสดีครับนี่ลุงดำมาดูบานชื่นนะครับ นี่ สีก็สวยดีนะครับ นี่ดอกใหญ่ที่สวยจริงๆนะครับ นี่สวยแล้วก็จะมีสี ซ้อนสีนี้นะครับ แล้วก็มีสีนี้สีนี้ สีนี้นะครับ บานชื่นแต่ละสีสวยนะครับปลูกหลายๆสีมันจะมีแย่งกันเด่นแย่งกันสวยนะครับ แต่สิ่งสำคัญเขาบอกว่าถ้าออกเป็นเขาเรียกว่า
เด็ดชั้นเดียวออก
ถ้าเรามาเก็บพันธุ์สายพันธุ์เนี่ยได้สายพันธุ์มาแล้ว
อยากให้สอนอ่ะให้เด็ดชั้นเดียวออก
ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกไงว่าไงนะ มาใกล้ๆนี่ดิ
ถ้าอยากได้สอนนะให้เด็ดชั้นที่มันมีชั้นเดียวเอาออก
พอปลูกเสร็จแล้วชั้นยังไง
ที่มีชั้นเดียว
มาใกล้ๆ นี่ชั้นเดียวไปไหนชั้นเดียวนี่ผู้เชี่ยวชาญเจ้าของก็ปลูก
อันเนี้ยอันแบบเนี้ย ให้เด็ดออก
ถ้าชั้นเดียวงี้ถ้าชั้นเดียวนี้
ให้เด็ดออก
ให้เด็ดออกแล้ว
แล้วมันจะซ่องชั้น
และต่อไปก็มัน
มันจะซ้อน
จะซ้อนใช่ไหม
แบบนี้
ซ้อนสวยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
พอออกมาเขาบอกว่าทางนี้ ถ้ามันเป็นชั้นเดียวแบบว่ากลีบเล็กๆอย่างเงี้ย
ต้องเด็ดออก
ให้เด็ดออกปั๊บ นะพอเด็ดออกเสร็จแล้วก็นี่ก็ทิ้งเลยนะครับ
ที่เหลือ
ทิ้งเลย
ที่เหลือมันจะ
พอเหลือจากที่เราเด็ดออกเสร็จแล้วพอเกิดดอกใหม่มันจะซ้อนหนาอย่างเงี้ย เนี่ยหนาอย่างเงี้ยนะครับ ซ้อนใหม่หนาอย่างนี้นี่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกนะ ลุงดำก็ไม่รู้ละผู้เชี่ยวชาญก็บอกอย่างนั้น ถ้าปล่อยอย่างนี้ไว้จะเป็นไง มันก็ไม่ซ้อน
มันจะไม่สอนหมด
โอ้ถ้าปล่อยอย่างนี้ไว้นี่เขาเรียกว่าชั้นเดียว
ไม่สอนหมด
พอเด็ดทิ้งปั๊บถ้าหลังมันจะซ้อน นะครับมันจะเป็นชั้นเดียวหมดนะครับ นี่ให้เด็ดนี้ทิ้งนะครับ พอต่อไปที่ออกมาทีหลังก็
มันจะสอนหน้า
มันจะซ้อนและหนาขึ้นหนาขึ้นแบบนี้ นะครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับจาก พี่เขานะพี่ป้า นะครับนี่ สวยพอเด็ดมาพอชั้นแรกออกมาปั๊บ ถ้าชั้นแรกออกมามันไม่ซ้อนนะเขาให้เด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้งแบบนี้ นี่แบบนี้ไม่ซ้อน ซ้อนก็เด็ดทิ้งอย่างนี้ ปั๊บนี่เด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย นะครับไม่ต้องเสียดาย พอเด็ดทิ้งอันนี้เสร็จเด้งมันไม่ซ้อนซ้อนไม่เยอะนี่ก็เด็ดทิ้ง พอออกไปมันจะซ้อนอย่างนี้นะครับซ้อนอย่างนี้ นะครับนี่เขาว่า เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นี่ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะที่ลุงดำถามผู้เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญคือปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะครับ ปราชญ์ชาวบ้านเขาก็สืบต่อกันมานี่ดอกนี้เด็ดทิ้งเลย นี่ดอกนี้เด็ดทิ้งมันชั้นเดียวเด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งอย่างนี้เรียกเด็ดทิ้งเพราะดอกแดงเกิดที่หลังมันจะซ้อนนะครับนี่เหมือนกันเด็ดทิ้งเลยครับ ไม่ต้องเสียดายมันครับเพราะดอกซ้อนที่หลังมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าดอกอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งเลย นะครับดอกนี้ก็เด็ดทิ้ง แล้วทีหลังมันจะบังคับไอ้ดอกที่เกิดทีหลัง ซ้อนและสวยงามมากนะครับ นี่ไม่ต้องเสียดายอย่างนี้ไม่ต้องเสียดายเด็ดทิ้งเลย นะครับเด็ดกระโรยไปเนี่ย นะครับเด็ดทิ้ง พอเวลาออกชั้นต่อไปนะ ชั้นต่อไปมันจะหนาอย่างนี้ชั้นเดียวเงี้ย เราเด็ดนี้ทิ้งโยนทิ้งปิ้วอย่างนี้นะพอต่อไปมันจะออกมาอย่างนี้ซ้อนหนา นะครับมันเป็นเคล็ดลับของคุณป้านะเขาบอกว่า นี่ทำอย่างนี้เลยครับอย่าไปเสียดาย มันต้นเดียวกันนั่นแหละต้นเดียวกันพันธุ์เดียวกัน นะครับ แต่ถ้าเราไม่เด็ดขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย มันไม่หนานะครับมันจะเป็นชั้นเดียวอย่างนี้ ถ้าสมมุติเราเด็ดพวกนี้ทิ้งนะ ดอกต่อไปมันจะเป็นชั้นหนาขึ้นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกชั้นเดียว ชั้นเดียวก็ไม่สวยเด็ดทิ้ง นี่ชั้นเดียวก็ไม่สวยเด็ดทิ้ง นะครับเขาบอกอย่าเด็ดอย่างนั้นพอต่อไปมันจะเป็นชั้นหนาอย่างนี้ หนาขึ้นอย่างนี้ นะครับดอกสีขาวเหมือนกันนี่ดอกสีขาวชั้นเดียวแล้วก็เด็ดทิ้งนะครับพอต่อไปมันจะเป็นสีขาวชั้นหนาเลย ชั้นหนาเห็นไหม ต้นเดียวกันเนี่ยต้นเดียวกันจะมีนี่เห็นไหม นี่ต้นเดียวดอกสีนี้ นะชั้นเดียวอันนี้ดอกชั้นหนาใช่ไหมเขาเทคนิคเขาจะให้เด็ดดอกสีนี้ ชั้นเดียวทิ้งเลย พอต่อไปมันออกดอกที่หลัง มันจะหนาและหนาและชั้นมันจะสวยแบบนี้เลย นะครับนี่ เป็นเคล็ดลับของคุณป้าเขาป่าชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ลุงดำก็เชื่อตามเขาเขาเด็ดทิ้งและต่อไปดอกที่จะงอกทีหลังเนี่ย นะครับนี่ ออกดอกทีหลัง อันนี้ก็เรียกอะไรนะบานชื่นใช่ไหม บานชื่นใช่ป่ะ นี่เขาเรียกบานชื่นนะครับนี่ ดอกเขาสวยเขาปลูกมา หลายปีแล้วเขาบอกต้องเด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งหรือเป็นกลยุทธ์แต่ตามหลักวิชาการยังไงผมก็ไม่รู้นะอันนี้ ปราชญ์ชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะครับพอเด็ดทิ้งแล้ว ดอกต่อไปที่มันจะออกมาก็ชั้นหนาดอกขาวนี่ไม่สวยเนี่ย นี่เด็ดทิ้งพอออกดอกต่อไปมันจะหนาอย่างนี้ นี่ครับ เขาบอกอย่างนั้น ไม่รู้เป็นเคล็ดลับหรือ เป็นการเร่งดอกให้มันหนาขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าจะให้ดีต้องถามผู้เชี่ยวชาญ นะครับลุงดำก็ได้ยินว่าเคล็ดลับเป็นอย่างนี้ นะครับ เคล็ดลับเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่า เคล็ดลับของปราชญ์ชาวบ้านจะถูกไม่ถูกนะในนักวิชาการเชื่อกันยังไงผมก็ไม่รู้ นะครับ นี่ ดอกนี้มันก็ชั้นเดียว ชั้นเดียวก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ ถ้าเราเด็ดทิ้งแล้วชั้นมันจะหนาอย่างนี้ นี่ชั้นหนาเยอะอันนี้ก็ชั้นสองชั้นเอง นะครับ นี่เขาจะเป็นแบบว่าเคล็ดลับหรือ อะไรปลูกใคร ปลูกดอกบานชื่นเนี่ยนะครับ คิดยังไงกับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกมาอย่างนี้ลุงดำก็บอกไปอย่างนี้แหละ นะครับนี่ เด็ดดอกชั้นเดียวทิ้งดอกชั้นที่สองมันจะยังหนานะครับ ชั้นเดียวกับพวกชั้นอย่างเงี้ย นะครับชั้นต่อไปมันจะหนา อย่างนี้อย่างนี้หนา นี่ต้นเดียวกันนะครับนี่ลุงดำไล่ดูนี่ ดอกหนานะครับนี่ดอกชั้นเดียวนะครับนี่ เขาบอกให้เด็ดดอกชั้นเดียวทิ้งครับ ไอ้นี่คู่กันเลยเห็นไหมกิ่งเดียวกันเห็นไหม ไล่ขึ้นมากิ่งเดียวกันเห็นไหม นี่เด็ดชั้นเดียวอยู่ที่มือลุงดำทิ้งปั๊บเหลือแต่ชั้นหนามันจะออกชั้นหนาอีกทีหนึ่ง นะครับใครลองไปทำดูนะครับใครปลูกดอกบานชื่นนะครับลองดู ว่าเคล็ดลับหรือ วิธีการเด็ดอีกดอกหนึ่งไว้อีกดอกหนึ่งทิ้ง จะดีไหมนี่ลุงดำก็เด็ดทิ้งตามที่เขาบอกเพื่อจะให้ดอกมันหนาขึ้นแบบนี้ นะครับเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งแต่ใครคิดว่า มีคำแนะนำดีๆหรืออะไรดีๆก็พิมพ์มาให้ลุงดำดูบ้าง นะครับนี่ก็ปราชญ์ชาวบ้านเขาพูดอย่างนั้น เขาปลูกแบบนี้มา โอ้หลายปีแล้วครับปลูกแล้วก็ เก็บดอกนี้ปลูกใหม่ เก็บดอกนั้นปลูกใหม่นะครับตอนนี้ลุงดำก็ได้สายพันธุ์มาบ้าง นี่ใส่ถุงมาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเก็บให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เขาเรียกปราชญ์ชาวบ้านบอกว่า เก็บอย่างนี้ใช้อย่างนี้ พอเราเด็ดดอกกลีบเดียว เขาเรียกกลีบเดียวดอกชั้นเดียวอย่างนี้ ทิ้งเสร็จแล้ว ดอกต่อไปที่มันเกิดมามันจะหนา หนาตึ๊บเลยหนานี่คือเรียกว่าดอกหนาจะตาย นี่ดอกหนานี่ดอกหนา เห็นไหม นี่ก็ดอกหนาเห็นไหม นี่ดอกหนา ถ้าดอกชั้นเดียวมันจะเป็นการดอกมันปลาเล็กๆนี่ดอกชั้นเดียวเห็นไหม นี่ดอกหนานี่หนาหลายๆชั้นหลายๆกลีบ นี่หนาเห็นไหม ชั้นเดียวอย่างนี้ก็นี่หนากิ่งเดียวกันครับนี่ ต้นเดียวกันกิ่งเดียวกันแต่ดอกไม่สวยก็เด็ดทิ้ง นะครับนี่เคล็ดลับ การปลูกดอกบานชื่นนะครับ นี่เราก็เอาดอกหนาๆ ดอกหนาๆนี่เห็นเอาทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำเคล็ดลับในการปลูกดอกบานชื่น สวัสดีครับ